หอยแมงภู่เนี่ย เจอแล้วแหล่งหอยแมงภู่ตัวเท่าขี้มด <laughs> เออ
อันนี้หอยนางรม
หอยนางรมเนี่ย
ก็โตจริงๆแล้วตัวเท่ากับบ้านเรานะ
แล้วจริงอ่ะ
ไม่ตัวเท่ากับเมืองไทยอ่ะ
เอาเมืองไทยทำไมตัวเล็กอ่ะ
มันมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่มันมีหอยใหญ่กับหอยเล็กหอยนางรมเขาบอกว่ามันต้องห้าปีถึงจะกินบางทีอ่ะ
อ๋อ นี่ก็มันยังไม่ถึงนี่
ยังไม่ถึงมันเราก็ไม่รู้ว่ามันกี่ปีแล้วอ่ะมันก็เกาะของมันอย่างนี้ เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
อ้าวคุยไลฟ์สดหน่อยบอกผู้ชมหน่อยดิ
อยู่ Varberg นะคะ
อืม
เจ้าของบ้านนราพามาตอกหอยนางรม
เจ้าของบ้านก็ชะตากรรม ต้องพาคนที่โรคจิตอยากจะมาหาหอยนางรม
แล้วนี่มันก็ไม่ใช่ตัวใหญ่นะตัวมันเล็กก็ตัวใหญ่ที่เขาคงเอากันไปกันหมดแล้ว
เออใช่ ตัวใหญ่มันกินกันไปหมดแล้ว
อ่าถ่ายทีละนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เยอะเอง
อ่า อ่าไป ดูวิว ถ่ายวิวบรรยากาศ
ใช่
นี่แหละ ท่านที่มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดอย่าเชิญคนมาบ้านนะคะ เพราะว่าจะต้องเจอชะตากรรมแบบนี้ <laughs>
ไม่ต้องแกะกินเลย
ความอดทนสูงมาก
ความจริงมันต้องเอามีดมาแงะเลยนะ
เออ เออ มันก็เปิดได้ง่ายอยู่นะ
ใช่นี่ไงหอยตัวใหญ่เห็นไหม
มันก็เข้าล็อกมันเออ เอาดูดีๆ